น้องเขาก็ช่วยดูแลเรื่องเอกสารเรื่องประสานงานค่ะอย่างวันนี้มากรมที่ดินพี่ก็ชอบคือพี่ไม่ต้องทำอะไรมาก <laughs> น้องเขาประสานงานไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะชื่อพี่เหมียวนะคะซื้อบ้านศิริพัฒน์1กับทาง Bangkok Asset กับทางน้องปอย ค่ะก็อยู่เป็นคอนโดค่ะแล้วก็พื้นที่ใช้สอยมันค่อนข้างที่จะน้อยอยากได้พื้นที่ใช้สอยเพิ่มขึ้นเพื่อรองรับ พวกญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเผื่อมาจากต่างจังหวัดก็จะได้มาอยู่ตรงนี้ได้คอนโดไม่สะดวก พี่อยากได้ทำเลการเดินทางที่มันใกล้กับที่ทำงานพี่แล้วก็มีเนื้อที่เพิ่มมากขึ้นถ้ามันมีรถไฟฟ้าที่เดินทางใกล้ๆหมู่บ้านที่พี่ซื้ออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดีสำหรับคนที่จะมาหาพี่พี่รู้จัก Bangkok Asset มาสักพักใหญ่ๆแล้วแหละพี่รู้จักผ่านทาง Facebook ค่ะพี่ก็ดูมาหลายหลังกับทาง Bangkok Asset แต่มาสรุปมาจบที่น้องเซลล์ที่ชื่อปอยค่ะเรื่องราคา1เรื่องทำเล2แล้วก็ความสว่างของบ้านอะทาวน์เฮาส์หลังนี้มันเป็นหลังริมแล้วมันค่อนข้างที่จะสว่างพี่ก็เลยชอบแล้วก็ตัดสินใจเลยก็ทุ่นเวลาพี่ไปเยอะน้องเขาก็ช่วยดูแลเรื่องเอกสารเรื่องประสานงานค่ะอย่างวันนี้มากรมที่ดินพี่ก็ชอบคือพี่ไม่ต้องทำอะไรมาก <laughs> น้องเขาประสานงานไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะเชื่อใจได้ 100% แล้วก็จะมีทางน้องเซลล์ที่เขาช่วยดูแลประสานงานเราไม่ต้องยุ่งยากอะไรมากอะค่ะวันโอนที่กรมที่ดินน้องเขาช่วยดูแลให้เราก็ไม่ต้องทำอะไรมากอะค่ะก็ตัดความยุ่งยากไปเลยค่ะ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ